โอเคสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะเนื่องด้วยเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญที่หอพักของแอดเนี่ยมันพังนะคะแอดก็เลยต้องหอบผ้าหอบผ่อนเนี่ยนะคะไปซักที่ตามร้านสะดวกซัก ซึ่งที่มันเป็นร้านสะดวกซักที่มันเป็นฝาหน้าใหญ่ๆอ่ะซึ่งแอดไม่เคยมันหรูไงเดี๋ยวจะลองดูครั้งแรกในชีวิตนะลองดูนะร้านก็อยู่ไม่ไกลจาก หอพักแอดเท่าไหร่นะคะซึ่งแอดก็ต้องหอบผ้าเนี่ย ใส่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะ มีผ้าห่มผ้านวมด้วยนะ อุ้ยเดี๋ยวนะมันจะปลิวไหมเนี่ย เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ก่อนนะคะ โอเคตอนนี้ถึงร้านซักผ้าแล้วนะคะ ไม่เคยอ่ะตื่นเต้นจังเลยอายอ่ะกลัวทำไม่เป็น นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ รอค่ะรอ ราคาก็แอบแพงเหมือนกันเนาะ โอ้ นี่รอนะเนี่ยรอยังไม่ถึงคิวนะคะรอก่อน ใส่ผ้าไปก่อน ฝา โอเคปิดฝาให้แน่นนะคะแล้วก็ ใส่น้ำยา ซักผ้าปรับผ้านุ่มนะคะ ระดับน้ำอุณหภูมิ ทำไงวะ เลือกอุณหภูมิทำไงนะคะเลือกอุณหภูมิ
อ่า พี่เอาน้ำอะไรนะคะ
น้ำอุ่นน้ำอุ่น
น้ำอุ่นเราก็กดตัวนี้
ใช่อ๋อกดตัวนี้แล้วก็หยอดเหรียญได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็หยอดเหรียญได้เลย
อ้าวไม่ลง
แล้วก็กดสตาร์ท
กดสตาร์ท
เรียบร้อย
โอเค พอดีถ่ายให้เพื่อนดู <laughs> ขออนุญาตนะคะ <laughs> โอเคเรียบร้อยนะคะ บ้านนอกไงใช้ไม่เป็นอุ้ยอายเขิน แล้วก็รอว่ากี่นาทีเนาะ เดี๋ยวดูอุ้ยตื่นเต้นอะเกิดมาไม่เคยซักเครื่องซักผ้าแบบนี้อะอุ้ยทำไงดี กำลังประมวลผลหรือเปล่าคะ นี่คือเวลานะคะ26 นาที ผ้าแอดเริ่มปั่นแล้วนะคะ นี่ผ้าแอดเริ่ม นั่งรอ มองผ้าตัวเองแล้วน่ารักอ่ะน่ารักดีนะ <laughs> ได้แล้วค่ะ0 นาที อบผ้าต่อเลยนะคะ ตู้อบนะคะจะใหญ่มากเลยนี่15 กิโลนะ สตาร์ทป่ะตัวเอง
โอเคค่ะเรียบร้อย
เห็นผ้าตัวเองโดนปั่นมันน่ารักอะ มองผ้าตัวเองโดนปั่นน่ารักอะ ตื่นเต้นครั้งแรกมองอะไรก็น่ารักไปหมดเลย ลองดูจริงๆเนี่ยจะไม่อบก็ได้นะคะก็คือจ่ายค่าปั่นผ้าแค่30 บาทมันก็หมาดๆแล้วแต่ทีนี้ไหนๆก็มาแล้วก็ลองดูเลยว่าอบแล้วมันจะแบบแห้งสนิทเลยไหมใส่ได้เลยไหมนะค่าอบ40ค่าปั่น30ค่าอบ40รวมทั้งหมดเป็น70 บาท นะ แล้วเรามาดูกันว่ามันแห้งสนิทเลยไหมนะคะเดี๋ยวลอง ซักเสร็จแล้วนะ ผ้าแห้งสนิทแบบแห้งสนิทเลยอะแบบแห้งแบบไม่ต้องตากเลยอะคือแบบ สามารถใส่ได้เลยนะคะแล้วก็ผ้าห่มแอดก็เอาไปห่มได้เลย มันก็ดีแหละแต่ว่ามันก็แลกกับ40 บาทอะนะค่าอบอะ อันนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์กลับก่อนดีกว่านะ ตอนนี้ขับมาถึงที่หอพักแล้วนะคะนี่ถุงเท้า นะคะ แห้งแบบแห้งสนิทเลยอะ มันก็โอเคนะมันก็โอเคสำหรับคนที่แบบไม่มีเวลาที่จะมาอบผ้าเอ้ยไม่มีเวลาที่จะมาต้องมานั่งตากผ้าอะไรคือซักเสร็จอบแล้วก็เก็บใส่ตู้เสื้อผ้าได้เลยนะก็40 บาทนะคะค่าปั่นอีก30นะคุ้มไหมแอดไม่รู้นะคะรู้แต่ว่านี่คือครั้งแรกของแอดนะคะแอดว่ามันก็โอเคอะก็ดีอะถ้าถามว่าการซักผ้าร่วมกับคนอื่นแบบนี้เนี่ยมันจะสะอาดปลอดภัยไหมนะคะเท่าที่อ่านมาเนี่ยก็คือว่า ผงซักฟอกเนี่ยมันมีฤทธิ์ที่ฆ่าเชื้อโรคไวรัสเชื้อไวรัสอะไรอยู่แล้วนะคะเราไม่ห่วงเรื่องการปนเปื้อนในตัวถังขณะซักขณะปั่นแต่เราจะห่วงเรื่องการ สัมผัส กับการสัมผัสเกี่ยวกับพวก ที่ดึงที่จับปุ่มกดอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะซึ่งก็คือเราก็คงต้องล้างมือกันไปนะคะเพื่อป้องกันเชื้อโรคเหมือนเดิมนะคะแต่ บอกเลยว่ารีวิวครั้งนี้ แต่บอกเลยว่าการซักผ้าครั้งแรกในร้านสะดวกซักแบบนี้ของแอดครั้งแรกก็ โอเคค่ะ แห้งเนี่ยเช็ดหน้าได้เลยอุ้ยชอบ